สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตอนนี้อาจจะเล่นสดของเว็บ Lotto วี ไอ พี นะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวตอนนี้อาจจะเล่นสดนะคะของ Lotto วี ไอ พี นะคะ สมาชิกที่ซื้อสูตรไปแล้วค่ะ สามารถเล่นสูตรที่สามได้นะคะสำหรับ Lotto วี ไอ พี นะ สูตรที่สามนะคะ Lotto วี ไอ พี นะ อ่าเดี๋ยวเรารอลุ้นผลนะคะในรอบที่ สี่สิบสอง เนาะ ในรอบที่ สี่สิบสอง นะคะ ว่าจะมีหนึ่งกับเจ็ดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอลุ้นผลกันนะคะ อ่าในรอบที่ สี่สิบสอง ว่าจะมีหนึ่งกับเจ็ดหรือเปล่านะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยเนาะตอนนี้สมาชิกที่ซื้อสูตรกับแอดไปนะคะ สามารถเล่นสูตรที่สามได้นะคะสำหรับ Lotto วี ไอ พี นะ สมาชิกที่ซื้อสูตรไปแล้วนะคะ สามารถเล่นสูตรที่สามได้นะคะ ตอนนี้แอดเล่นสูตรสามอยู่นะคะ ในรอบที่ สี่สิบสอง เนาะเดี๋ยวรอดูผลนะว่าจะมีหนึ่งกับเจ็ดหรือเปล่านะคะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะยังไม่มีแนวทางในการเล่นนะคะ สนใจที่จะซื้อสูตรยี่กี่เว็บ Lotto วี ไอ พี นะคะ สามารถทักแอดมาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะคำว่าเมเนาะ เอ็ม เอ วาย แล้วก็ ห้าเก้าสามสาม นะคะ ทักมาส่งสติกเกอร์ หนึ่งถึงสอง ตัวก็ได้เนาะ ส่วนสมาชิกท่านใดนะคะ บางท่านสอบถามแอดมาเป็นสูตรยังไงนะ ก็คือเป็นสูตรสองตัวค่ะ ใช้รูดสิบเก้าประตูบนล่าง หรือสมาชิกจะไปดัดแปลงวิ่งบนรูดล่างก็ได้นะคะ สูตรของแอดจะใช้เป็นการใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะคะ จะได้ทั้งหมดห้าสูตรถ้าใครซื้อสูตรนะ ย้ำว่าสูตรของแอดสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดชีพ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในการซื้อสูตรเอาไปเลยห้าสูตรนะคะ คำนวณง่ายนะ มีเครื่องคิดเลขหนึ่งเครื่องนะคะอของร้านทุกบาท ทุกอย่างยี่สิบก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตดูผลก่อนเนาะในรอบที่ สี่สิบสอง นะคะ ถ้าใครวิ่งบนรูดล่างก็ได้หนึ่งไปนะคะ ผล หนึ่งหกหกแปดห้า นะคะ แอดบอกว่าจะต้องมีหนึ่งกับเจ็ดเนาะในรอบที่ สี่สิบสอง นะคะ สมาชิกสามารถนะคะซื้อไปเล่นวิ่งบนรูดล่างหรือรูดสิบเก้าประตูบนล่างก็ได้นะคะ ตอนนี้แอดเล่นสูตรที่สามอยู่นะคะ สมาชิกสำหรับสมาชิกท่านใดที่ซื้อสูตรไปแล้วสามารถเล่นสูตรที่สามได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดจะคำนวณในรอบที่ สี่สิบสาม ต่อเลยค่ะ สำหรับเย็นนี้นะคะเดี๋ยวจะวางฮานอยไว้เป็นแนวทางในการเล่นให้นะ สมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรเนาะไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหวยลาว หวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกนะคะหวยยี่กีนะ รัสเซียอังกฤษเยอรมันนิเคอีเช้าหุ้นไทยเช้าอะไรนะคะก็สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะ อยากดูข้ออยากดู อ่าอะไรอะผลของการวางเลขต่างๆนะคะ กดติดตามแล้วก็คลิกคำว่าวิดีโอแล้วก็เลื่อนดูแต่ละคลิปได้เลยนะจ๊ะ ย้ำว่าสูตรของแอดนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดชีพทุกสูตรเลยนะคะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ได้ไปลองย้อนทำดูเนาะอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้ว่าเข้าทุกงวดโอ้มันไม่มีหรอกค่ะนะคะ ยีกี่เข้าสิบแปดรอบไม่มีค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดจะคำนวณค่ะในรอบที่ สี่สิบสาม ต่อนะคะ แอดเล่นสูตรสามนะจ๊ะคำนวณได้ สี่ กับ สาม ค่ะ สี่ กับ สาม ค่ะในรอบที่ สี่สิบสาม สำหรับลอตโต้ วี ไอ พี สมาชิกที่ซื้อสูตรไปแล้วนะคะ สามารถเล่นสูตรที่สามได้นะจ๊ะเอาลองดูเนาะ บางท่านสมาชิกสับสนเนาะทักแอดมาบอกขอซื้อสูตรเนี่ยอย่างแอดไลฟ์สดเล่นสูตรสามน่ะสมาชิกทักมาขอซื้อสูตรสามหน่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็คือสูตรมันจะได้ทั้งหมดห้าสูตรเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ เวลาสมาชิกจะเล่นนะคะ ย้อนทำดูสามรอบห้ารอบเนาะสูตรไหนมันเดินก็ให้เล่นสูตรนั้นไปนะคะกรณีมันเดินระยะสั้นเข้าสามหลุดสองเข้าสามหลุด หลุดอะไรอย่างเงี้ยให้สมาชิกสังเกตดูด้วยนะคะ ให้เล่นตามนั้นไปเนาะ โอเคค่ะ แอดทิ้งท้ายนะในรอบที่ สี่สิบสาม นะคะ สี่ กับ สาม ค่ะ ถ้ายังไงแอดจะปักผลไว้ให้ที่ใต้คลิปตอนผลมันออกเนาะยังไงก็ขอให้สมาชิกได้เงินแล้วกันถ้าต้องขออภัยด้วยนะคะอ่า แต่ตอนนี้แอดเล่นสูตรสามอยู่นะจ๊ะสำหรับลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจจะซื้อสูตรยี่กีเว็บลอตโต้ วี ไอ พี ทักแอดมาค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม สูตรมีเข้ามีหลุดสมาชิกต้องรู้ทางในการเล่นเองนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณได้ทั้งหมดห้าสูตรด้วยกันนะคะ เป็นสูตรสองตัว สูตรของแอดทุกสูตรเป็นสูตรสองตัวย้ำนะคะ ไม่ไม่ไม่มีการหามปักวินพิกัดเนาะ อ่า สมาชิกที่ทักมาแล้วนะคะ สอบถามราคาและรายละเอียดนะคะ แอดจะส่งให้นะ ถ้าใครจะรับนะคะก็รับนะคะ ไม่พร้อมอย่าขอเลขบัญชีเนาะ ถ้าพร้อมโอนตอนนั้นเลยก็ขอเลขบัญชีแล้วก็นะคะ ไม่พร้อมอย่าขอนะคะ อขอไปติดธุระนู่นนี่นั่น อย่าเพิ่งขอนะคะ ให้คุณพร้อมก่อนนะ แล้วค่อยขอแอดมานะคะ ส่วนสมาชิกท่านใดที่จะไม่รับไม่ซื้อก็พิมพ์คำว่าไม่รับอะไรแค่นั้นพอนะคะ ขอให้พิมพ์มาค่ะว่าไม่รับแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีใครว่านะอ่าอย่างแต่ว่าอย่างน้อยนะคะ มีสูตรก็มีใส่ไปกว่าครึ่งนะคะ อย่างน้อยอ่าจิ้มมั่วๆในแต่ละวันเนาะเสียเงินไปเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครคิดว่า ค่าสูตรมันไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ไม่มีใครว่าเนาะ โอเคค่ะ แอดทิ้งท้ายในรอบที่ สี่สิบสาม นะคะ เมื่อกี้รอบ สี่สิบสอง ไปรอบ สี่สิบสาม คำนวณได้ สี่ กับ สาม ค่ะ คำนวณได้ สี่ กับ สาม โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวแอดจะปักผลให้ที่ใต้คลิปเวลาผลออกนะคะ ขอจบไลฟ์สดลอตโต้ วี ไอ พี เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะวางหวยฮานอยให้ค่ะสำหรับเย็นนี้เนาะ ใครสนใจซื้อสูตรหวยต่างๆค่ะ ทักมาค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะคำว่าเมเนาะ M เล็ก A เล็ก Y เล็ก แล้วก็ ห้าเก้าสามสาม ทักมานะคะงั้นขอจบไลฟ์สดลอตโต้ วี ไอ พี เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนเว็บเจ็ดนะ เว็บเจ็ดที่เขากลับมาเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าแอดสะดวกแอดจะไลฟ์สดนะ แต่ว่านะตอนนี้แอดยังเข้าเข้าเว็บของเว็บเจ็ดยังไม่ได้เครื่องเนี้ยนะ แต่ว่าเครื่องที่ไลฟ์สดอยู่มันเข้าได้ แต่ว่าเครื่องนี้มันเข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแอดขอแบบว่าให้มันเข้าได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดของเว็บเจ็ดนะคะ แต่ถ้าใครสนใจของเว็บเจ็ดนะคะ ก็สามารถทักมาซื้อได้นะ เว็บเจ็ดก็มีนะคะ เว็บเจ็ดก็ขายสูตรเดิมอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้สนใจซื้อสูตรยี่กีนะคะ มีทั้งหมดตอนนี้ก็เป็นทั้งหมด ห้า เว็บแล้วเนาะ อ่า ก็จะมีเว็บเจ็ดนะคะ เว็บลอตโต้ วี ไอ พี เว็บหวยห้องสีฟ้า เว็บ มาวินนะคะ แล้วก็ยี่กี วี ไอ พี นะคะ สนใจเว็บไหนก็ทักมาค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม ย้ำว่าสูตรมีเข้ามีหลุดสมาชิกต้องรู้ทางในการเล่นเองนะจ๊ะ แต่รับแต่สูตรของแอดนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ไม่มีเข้า แปดสิบแปด รอบไม่มีนะคะ ไม่เคยพูดนะ โอเคค่ะ สูตรเป็นสูตรสองตัวเนาะพอได้ค่ากับข้าวนะคะ อย่าเออเป็นหมื่นเป็นแสนนี่คงคงไม่ได้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอจบไลฟ์สดลอตโต้พีเอ่อ วี ไอ พี เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครสนใจก็ทักมาค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ สวัสดีค่ะ